หมู่บ้านที่หมู่บ้านที่เราผ่านมาหลังแรกก็จะเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเอ้ย เป็นหนึ่งกัวเฮือนอยู่นี่ ก็จะมีลาข้าวพี่น้องเอ้ยมีลาข้าวมีของหมูมีของไก่เป็นจังซี่เลยพี่น้องเอ้ย เป็นตู้ที่ตั้งอยู่อ่า บนดอย ตามเที่ยวบนดอยเลยพี่น้องนะ ทางนั้นก็จะเป็นไฟไม้ป้ายทางนั้นเลย
ไปไสมัวไอจี ไปตึกเบ็ด นั่นพ่อเจ้าอยู่เฮือนป่ะ พ่อเจ้าไปใส่
บันแล้ว
กลับบ้านแล้ว
ให้พี่น้องหลังจากที่ว่าบอโต้ อ่าแวะกินข้าวอยู่ที่แล้วเดี๋ยวบอโต้จะพาพี่น้องไปเบิ่งน้ำตกอ่าน้ำห้วยซอย น้อยนะพี่น้องนะ หมู่บ้านก็อยู่ถึงผู้เลยเป็นหมู่บ้านของชนเผ่าม้งนะพี่น้องนะ แล้วเดี๋ยวจะไปเบิ่งน้ำตกว่าจะเป็นแบบใดพี่น้องเอ้ย ย่างเข้าไปในป่านี้เลยพี่น้องเอ้ยเพื่อมาหาเบิ่งน้ำตกนะพี่น้อง ย่างตักป่านี้เลย มาทางนี้ โดย โอ้โหทุกคน เดี๋ยวนี้นั้นกลับมาฮอดน้ำตกแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำตกน้ำห้วยซอยน้อย หลายคนอาจก็อาจจะ มักนะพี่น้องนะเพราะว่ามาช่วงฤดูนี้ก็เป็นฤดูร้อนทำมาฮอดห้วยนี่บรรยากาศเป็นใจเย็นเลยเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้โห มันอันตรายเด้อพี่น้องไง โอ้โหลมเย็นขนาดเลย ถ้ามาห้องน้ำตกที่ว่าลมเย็นกันเลยเด้อพี่น้อง
หรือวงขึ้นมาฮอดหันหรือวงตกกลับไปอีก
ปีนปีนมาที่นี่ขึ้นมาเลยนะ
อืม
มาฮอดบันได
นี่นะ ขึ้นมาฮอดหันเราจับมัน
หมด
จับนั่นก็ จับเราก็มันรูดออกเราตกไป
โอ้
ฝนตกแดงมื่นเนี่ยฝนตกมันเห็นแต่ในมื่น
แม่นเนี่ย
ฝนตกเราลงมาบ่ได้เราลงมาบ่ได้สนี้
แม่น ถ้าฝนตกแถวนี้มันจะเป็นน้ำมาเลยเนาะ
อืม
หลังจากนั้นเขาจะเอาขึ้นขึ้นลงลงก็จะลงทางไหนก็มีแต่ว่าปีนนี่แหละ
ตรงนั้นนะเนาะตรงนั้น
โอ้ เดี๋ยวประตูจะพาพี่น้องมาเบิ่งทางนี้น้อยนึงกันพี่น้อง คือว่าลมเย็นเลยเด้อพี่น้องเอามาหอนน้ำตกเพื่อลมเย็นกันเลย ให้พี่น้องหลังจากที่ว่าเขาแวะดินอยู่ที่ตัดน้ำห้วยสะน้อย เดี๋ยวเดี๋ยวประตูก็จะพาพี่น้องขึ้นไปที่หมู่บ้านของชนเผ่าม้งกันเลยเด้อพี่น้องเอ๋ย น้ำตกตาดเนี่ยความสูงของมันก็อยู่ที่ประมาณอาจจะประมาณห้าสิบหรือว่าหกสิบนี่แหละพี่น้องก็สูงเติบเลยพี่น้องเอ๋ย เมื่อกี้ประตูนั่งบนนี้ก็คักพี่น้องลมพัดขึ้นมาถ้าว่าเย็นกันเลย ให้พี่น้องหลังจากที่ว่าเขา แวะดินยินน้ำตกเลยแล้วเดี๋ยว อาจจะเดินทาง ไปหารถแล้วก็เข้าสู่ในหมู่บ้านของชนเผ่าม้งอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้อง ไปทางนึงมาอีกทางนึงเนาะพี่น้อง ตอนไปจะอยู่เก็บห้วยฝั่งนั้นแล้วเฮามาจะอยู่ทางนี้นี่เลย หมู่บ้านที่เราผ่านมานั่งแรกก็จะเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเอ้ย เป็นหนึ่งกัวเฮือนอยู่นี่ ก็จะมีลาเข้าพี่น้องเอ้ยมีลาเข้ามีของหมูมีของไก่เป็นจังซี่เลยพี่น้องเอ้ย เป็นตู้ที่ตั้งอยู่อ่า บนดอย ตามเที่ยวบนดอยเลยพี่น้องนะ ทางนั้นก็จะเป็นไฟไม้ป้ายทางนั้นเลย กบม่วงๆมันมีก็ถือว่าไล่กันเลยเด้อพี่น้องเอ้ย เอาอยู่จังซี่ถือว่าคักเลย ใช้ชีวิตแบบนี้นะพี่น้องนะ เลี้ยงไก่นำถือว่าสุดยอดไปเลย ไปพี่น้องเดี๋ยวโบโตก็จะพาพี่น้องเข้าไปในหมู่บ้าน อ่าชนเผ่าม้งกันเลย ที่เมื่อกี้เข้าไปอีกเทื่อนึงแล้วก็กลับมากินข้าวพี่แล้วเดี๋ยวโบโตจะพาพี่น้องไปอีกนะพี่น้องนะ พาพี่น้องไปอีกว่าจะเป็นแบบใด
สบายดีเด็กๆ มากินขนมมาเว้ย มาเร็วมาเร็ว เอาขนม ไปไสมัวอาจี ไปตึกเบ็ด นั่นพ่อเจ้าอยู่เฮือนป่ะ พ่อเจ้าไปใส่
บันแล้ว
กลับบ้านแล้ว เฮ้ย ให้สวนเจ้าแล้วแม่พี่น้องไง ถูกน้องมาลานั่งอยู่เทิงบ่ นั่งอยู่เทิงเหรอ
อยู่
น้องมาลา
อยู่ เป็น
เออประมาณห้าโมงฝ่ายเขาเจ้าลงมา
ห้าโมงแลง
เดี๋ยวพ่อโตได้เอาให้เบิ่ง นี่เขาแน่นไปตาเป้าบ่เห็นแม่นบ่
อยู่กันได้
นี่เด้นี่เด้
โอ้
เขาแน่นตาเป้านี่บ่เห็นนี่นี่
เห็นเห็นได้หนึ่งซื่อ
เออ เขาส่องไปจังเห็น เห็นเป็นคนเลยอ๋ออยู่จุดนั้นแดนลงมาหา หมู่บ้านคือสิเห็นดีเนาะ
ๆเห็นดีเป็นจุดชมวิวไปเลย
อยากไปหาอยู่แต่ว่ามันไกลโพด
<laughs>
บ่ไหวดอกปีนภูขึ้นไป
เขาน่าจะเอาเราซิ่งขึ้นไปแหละ
พี่ไหวไหม ผมรอตรงนี้
มันมันมันหนักมากนะมันหายใจไม่ออกเลยนะ
ผมรอตรงนี้
ครับผม
จริงก็คือยอมแล้วใช่ไหม
ยอมยอมครับผม
ยอมแล้ว สุดท้ายก็ยอม
น้องน้อยจนเผามงพี่ยังไงมีแต่คนหน้าขนาดนั้น นี่ตู้เข้าเจ้า เด็กน้อยย้อนย้อนไปสมัยอดีตบ่โตยังเป็นเด็กน้อยซ้ำเข้าเจ้านี่ว่าโตก็ ลิ้นคักได้พี่น้องไง YouTube จังสีนี่ใช่ป่ะ คักกันเลย มาขนาดพี่น้องนะ ผมมีไปให้แล้วก็จะทำหน้าที่ เลี้ยงน้องอยู่เหือนก็จะเห็นแบบนี้นี่เลย สร้างซุปอยู่ในป่านะพี่น้องนะ สร้างซุปตามแถวบ้านนี่เลย หมู่บ้านชนเผ่าม้งพี่น้องไง จะอยู่แบบนี้เลยได้พี่น้อง ตอนอย่างน้อยใช่ปะเฮ็ดจังซีเลย เฮ็ดจังซีเลยได้พี่น้อง อากาศจะลิ้นนะหมูนำกันละลายคนนะพี่น้องนะ โอ้โห นี่อยู่นี่ก็จะมีอีกอันนึงอยู่พี่พี่น้อง นี่ ทีนี้ก็มีอีกอันนึงอยู่พี่ได้พี่น้อง ตุ๊บจะเฮ็ดลิ้นจังซีได้พี่น้องตอนอย่างน้อยนี่เพราะบ่โตก็เฮ็ดคือกัน เฮ็ดนำกันเลย เดี๋ยวบ่โตจะพาพี่น้องมาเบิ่งหมูเขาเจ้ากันพี่น้องเองว่าหมูเขาเจ้าจะใหญ่บ่ นี่เลย โอ้หมูเขาเจ้า คักกันเลย คักกันเลยพี่น้องเอง
เขาเล่นเขาก็เล่นกันแบบนี้เด็กๆนะตามภาษาเด็ก ไปดูกันเขาทำอะไรกัน โอ้โห อันนี้มันบ้านพักตากอากาศนี่วะ